รู้ก่อนไม่บาปผู้ที่ชอบทำบุญใส่บาตรพระ กราบบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากทางช่องเรานะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอนำเสนอเรื่องราวเป็นเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะ วิธีปฏิบัติตัวการใส่บาตรเพื่อให้ได้บุญมาก 1. ในขณะที่เรากำลังยืนรอใส่บาตรให้ทำจิตใจให้ตั้งมั่นไว้ ว่าจะใส่บาตรโดยไม่เจาะจงพระภิกษุหรือในรูปใดบางคน เจาะจงที่จะรอใส่บาตรเพราะมีความรู้จักกันเป็นการส่วนตัว กับพระภิกษุสงฆ์รูปนั้นๆอาจเป็นลูกหลานที่ไปบวชพระ หรือเจาะจงจะใส่กับพระอาจารย์หลวงพ่อหรือเจ้าอาวาสวัด เพราะเชื่อว่าจะได้บุญมาก การใส่บาตรให้พระที่ไม่รู้จักกันหรือไม่มีความสนิทสนมกัน เมื่อพระรูปใดเดินผ่านมาก็ทำการใส่บาตรไปตามลำดับ จนหมดการใส่บาตรนั้น โดยไม่เจาะจงนี้พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่ามีอานิสงส์มากกว่าการใส่บาตรโดยเจาะจง 2. เมื่อพระภิกษุเดินมาใกล้ พอจะถึงที่เรายืนให้พึงอธิษฐานจิตเสียก่อนโดยถือขันข้าวด้วยมือทั้งสอง ยกขันข้าวขึ้นเสมอหน้าผากพร้อมกับนั่งปลายเท้าแล้วกล่าวคำอธิษฐานว่า สุทินนางวัตเมธานัง อาสวะหังโหตุ แปลว่าทานที่ข้าพเจ้าถวายดีแล้วนี้จงเป็นเครื่องนำมาซึ่งความกิเลสเถิดอาจจะอธิษฐานในใจก็ได้ 3. จากนั้นลุกขึ้นยืนและถอดรองเท้าหลายคนสงสัยว่าทำไมเราต้องถอดรองเท้าในขณะที่กำลังจะใส่บาตร นั่นก็เพราะการสวมรองเท้าอยู่แสดงว่าเรายืนสูงกว่าพระ ถือเป็นการไม่สมควรเสมือนเป็นการขาดความเคารพ แต่ก็พอที่จะมีกรณียกเว้นอยู่บ้างหากว่ามีความจำเป็นเช่น เท้าเจ็บหรือพื้นที่ยืนอยู่เป็นที่น้ำขังเฉอะแฉะ หรือไม่อาจหลีกเลี่ยงที่จะยืนในที่แห่งนั้นได้ สามารถทำได้ แต่ที่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งก็คือ บางคนถอดรองเท้าก็จริง แต่กลับไปยืนอยู่บนรองเท้าเสียอีก ทำให้เรายืนอยู่สูงกว่าพระ ไปกันใหญ่ ดังนั้น ถ้าตั้งใจจะใส่รองเท้าใส่บาตร ก็ควรจัดที่ให้พระสงฆ์ยืนสูงกว่า 4. เมื่อใส่บาตรเสร็จแล้ว ถ้ามีโต๊ะรองอาหาร หรือรถยนต์จอดอยู่ด้วย ให้วางขันข้างบน ยืนตรงและน้อมตัวลงไหว้พระภิกษุและสามเณร แต่ถ้าหากตักบาตรอยู่ริมทาง โดยไม่มีโต๊ะควรนั่งลง และวางขันไว้ข้างๆ ยกมือไหว้พระสงฆ์พร้อมกับอธิษฐานว่า นัตถิเมสรณังอัญญังสัง โขเมสรณังวรัง เอเตนะสัตวัฒนะเชนะ โสตถิเมโหระตุ สัพพทา แปลว่า สาธารณะอื่นของข้าพเจ้า ไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอให้ข้าพเจ้าเจริญในศาสนาของพระศาสดาเถิด 5. หลังจากนั้นควรอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วด้วยการกรวดน้ำและกล่าวว่า อิทังเมญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุ ญาตโยโหตุ บุญทั้งหลายจงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นสุขเป็นสุขเถิด สิ่งที่สำคัญที่สุดหลังการใส่บาตร อย่าได้มีคำถามว่า การทำบุญนี้จะส่งผลถึงตัวบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วหรือไม่ นั่นไม่สำคัญ เพราะหลักสำคัญแห่งการให้ทานอยู่ที่ว่า การทำทานช่วยให้เราเกิดจิตที่ปิติ และสิ้นความตระหนี่ เกิดความอิ่มใจว่าเรานั้นได้ทำหน้าที่ของมนุษย์ที่ดีครบถ้วนและไม่มีสิ่งบกพร่อง ก็น่าจะเพียงพอแล้ว เป็นหลักการคิดที่จะช่วยให้จิตภายหลังในการให้ทานเกิดความบริสุทธิ์ต่อไปอย่างยาวนาน ซึ่งตรงกับหลักการให้ทานว่าด้วยเรื่องของเจตนาของการให้ทานในระยะที่3คือ หลังจากการให้ไปแล้ว เมื่อกลับมาหวนคิดถึงการให้ในครั้งนี้ ก็ไม่มีความกังวล ว่าจะมีใครได้รับผลแห่งฐานะ หรือไม่แต่กลับกลายเป็นว่า เมื่อหวนคิดถึงทางที่ตนนั้นได้กระทำในครั้งนี้ ไม่ว่าจะครั้งใดก็ตาม ที่นึกถึงก็จะมีความร่าเริง เบิกบาน ยินดีในฐานะนั้นๆเสมอ ภายหลังจากการใส่บาตรแล้ว เราจะสามารถตามพระท่านไปที่วัดก็ได้ เมื่อพระท่านได้ฉันอาหารเสร็จแล้ว ก็ยังมีข้อปฏิบัติต่อเนื่องไปอีก เพราะบางท่านอาจจะอยู่รอจนพระฉันอาหารเสร็จเลย ก็ได้ ถ้ากรณีที่พระออกบิณฑบาตแล้วได้อาหารเพิ่มมามากมาย จากการถวายของโยม ที่เป็นการรู้จักส่วนตัวนั้น และมีปริมาณมากเกินกว่าที่จะฉัน ภายในก่อนเที่ยงนั้น ได้นิมนต์อาหารส่วนที่เหลือ พระนั้นสามารถให้โยมหรือญาติโยม ผู้นั้นหรือคนอื่นๆ นำอาหารกลับไปรับประทานต่อได้ทันที แต่มีโยมมาถวายอาหารเพิ่ม โดยขอให้ถวายเป็นของสงฆ์ ก็ต้องดูกติกาที่พระสงฆ์ภายในวัดนั้นได้ประกาศไว้ก่อน ซึ่งอาจมีความแตกต่างกันบ้างในบางวัด แต่โดยส่วนมากก็จะประกาศกันไว้ล่วงหน้าว่า อาหารผลไม้หรือสิ่งของอื่นๆ ที่เขาได้ถวายแด่พระสงฆ์ เมื่อตกเข้าแล้วเป็นลาภของวัดนี้ ก็จะมีการแบ่งปันกันออกไปฉัน แบ่งกันใช้ เริ่มตั้งแต่ พระมหาเถระ พระเถระ พระมัชฌิมา พระผนวก พระบวชใหม่ สามเณร แม่ชี และโยม ผู้รับใช้วัดตามลำดับ เมื่อมีกติกาไว้แล้วโดยประมาณนี้ ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวัดนั้นๆ ก็ให้รับทราบ ต้องกินต้องใช้ต่อกันไปตามลำดับ โดยไม่ต้องประกาศกันบ่อยๆ และเมืองพระเณรชี พิจารณาอาหารกันเพียงพอแก่ความต้องการแล้ว ก็สามารถให้ต่อไปยังบรรดาโยมทั่วไปได้ เมื่อนำภัตตาหารออกจากบ้าน ไปรอคอยตักบาตร ควรนิยมตั้งใจว่าจะทำบุญตักบาตรแก่พระภิกษุ สามเณรในพระพุทธศาสนา โดยไม่เจาะจง แก่พระภิกษุ สามเณรรูปใดรูปหนึ่ง เมื่อพระภิกษุสามเณร รูปสามเณรผ่านมาประมาณนั้น ที่นั้นก็ตั้งใจตักบาตรแก่พระภิกษุหรือรูปนั้นและรูปอื่นๆ การตั้งใจตักบาตรแบบไม่เป็นการเจาะจงอย่างนี้ มีพลานิสงส์มากกว่าการตั้งใจตักบาตร โดยเฉพาะ ในการเจาะจงแก่พระภิกษุหรือสามเณรรูปใดรูปหนึ่ง มินยู channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ จากทางช่องของเรานะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังและติดตามสวัสดีค่ะ